ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราปรารถนาอยากให้คนทั้งหลายนั้น มีความสุขจากการที่สุขภาพดี และมีความสวยงามนานแสนนานไม่ว่าจะอายุสักเท่าไหร่ก็ตาม
อือหืออาจารย์ครับคนพูดกันว่ายุคนี้พศนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
นะคะ
เอาเงินที่จะต้องดูแลสุขภาพดูแลเรื่องบุคลิกภาพความสวยความงามเนี่ยเอาไว้ก่อนดีกว่าไหม
เขาบอกว่าวิสัยทัศน์ต้องชัดเจนไปไกลข้างหน้า
อ่า
นะคะ เขาบอกคนเราจะก้าวหน้าถ้ามองไกล
อืม
คนมองใกล้คิดใกล้ไม่ก้าวหน้า
อืม
มองอนาคตมองไกลในเวลา
อืม
ให้รู้ว่าทางเจริญเดินเส้นใด
โอ้โหจริงๆแล้วนะเหมือนธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับอาจารย์คนเดินจะช้ากว่าคนที่วิ่ง แล้วไม่มีใครที่จะวิ่งไปถอยหลัง หรือเดินถอยหลัง
แต่คนไม่มีเป้าหมายและไม่มีวิสัยทัศน์
เออ
เหมือนคนเดินแบบไม่มีเข็มทิศและไม่มีแผนที่
นั่งอยู่เฉยๆดีกว่า
มันจะไม่ไปถึงไหนเลยค่ะมันจะอยู่ในเขาวงกตวนไปวนมา
เออ สเปะสปะนะเออ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของเรา
ต้องลงทุนนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ที่เราจะนำมาฝากกับคุณผู้ชมเองเนี่ยพวกเขาเหล่านี้เนี่ยแสวงหาและวันนี้เขาค้นพบแล้วมันคืออะไรไปดูกันครับ รู้จักกับบิมมานานยังครับ
ก็ประมาณเข้าปีที่4แล้วค่ะ
ปีที่4แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรู้จักเนี่ยมีปัญหาภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาปลายประสาทอักเสบ
ใช่ค่ะ
ภูมิแพ้นี่แพ้อะไรครับ
แพ้ฝุ่นละอองทั่วไปนะคะ
อือหือ
แม้แต่ ที่อับๆหรือที่ชื้นที่มีอากาศที่มัน ไปด้วยฝุ่นนะคะ
คือที่ที่ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ที่อากาศไม่ถ่ายเท
ค่ะ
นะก็จะแพ้มีลักษณะเป็นยังไงฮะ
คือจะจามค่ะ
จาม
จามแล้วก็เกิดอาการ ตาบวมทั้งสองข้างนะคะ
ทุกมาอีกหนึ่งโรคก็คือโรคปลายประสาทอักเสบ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มือนะคะมันทำงานไม่ได้มีอาการปวดนะคะ
อืม
แล้วทรมานนอนไม่หลับ
อือฮึ
คือเป็นมากอะค่ะ
เป็นที่เฉพาะนิ้วมือ
ทั้งสองข้างนิ้วมือ
ทั้งสองข้างด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มรู้สึกว่า มีความผิดปกติคืออะไรฮะ
อาการคือมันชาค่ะ
เริ่มจากชา
ชาก่อนค่ะ
อือฮะ
ชาทั้งสองข้างนะคะ
เริ่มจากที่ปลายนิ้วไปฮะ
ปลายนิ้วค่ะ
ไม่
มันเริ่มชามันตั้งแต่โคนนะคะโคนนิ้วขึ้นไปแล้วไปถึงปลาย
ครั้งแรกที่รู้สึกว่าชาเพราะไปโดนอะไรไหมหรือว่า
อันนี้จากการที่ไม่โดนไปโดนอะไรในไม่ได้โดนนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะ ทำงาน
แล้วก็รู้สึกเหมือนนิ้วมันชาๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนเวลาที่เราเป็นเหน็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจารย์อภัยครับปกติคนที่มีอาการปลายประสาทอักเสบเนี่ยจะเป็นที่ส่วนไหน แล้วก็จากสาเหตุอะไรฮะ
เป็นที่ส่วนไหนก็ได้
อืม
สาเหตุก็มีหลายอย่าง อย่างแรกก็อาจจะเกิดการอักเสบเนื่องจากการติดเชื้อ
ครับ
อย่างเช่นคนเป็นงูสวัดอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นก็เป็นกลุ่ม
นะฮะติดเชื้อไวรัส แต่ว่าหลังจากงูสวัดหายก็จะ มีอาการของปลายประสาทอักเสบขึ้นมาได้
เออ อือฮะ
อย่างที่สองก็เกิดจากการขาดวิตามินบี ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทานอาหารที่มันไม่ได้ประกอบด้วยวิตามินบีนะฮะ
อืม อืมอันนี้
ขาดวิตามิน
ขาดสารอาหาร
ค่ะ
อ่าฮะ
อันที่สามก็อาจจะเจอสารพิษก็ได้
ครับ
อย่างเช่นพวกโลหะหนัก
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะ
ทำไม เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ยังไง
จากตรงนี้คงจะเป็นเรื่องของว่า บุญมากกว่าค่ะ
เป็นบุญเลยเหรอฮะ
เป็นบุญเลยค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยการไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหมคะ
อ่าแน่นอน
คือว่าบุญค่ะ
อืม ใครบอกบุญมาฮะ
ก็พอดี ได้ชมรายการสุขและสวย
ครับ
แล้วท่านอาจารย์ก็ออกมาพูด
อืม
แล้วก็บุคคลที่อยู่ในรายการนั้นเป็นอาการโรคเดียวกับเราค่ะ
อ๋อภูมิแพ้ก่อนเลย
ค่ะภูมิแพ้ก่อนค่ะ
ได้ลองทานสูตรสีเขียวเป็นจำนวนเท่าไหร่ฮะต่อวัน
เขียวค่ะ ค่ะ
กี่เม็ดฮะปริมาณ
วันละ4แคปซูล
วันละ4แคปซูลตามที่ในรายการโทรทัศน์บอกเลย
ถูกต้องค่ะ
เช้า2เม็ด
ค่ะ
ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ
แล้วอยู่สักเมื่อไหร่ฮะถึงรู้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ประมาณสักอาทิตย์
1 สัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์ค่ะเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ผลมันยังไงฮะภูมิแพ้
ภูมิแพ้มันหายไป ตรงที่ว่าจากน้ำมูกที่เคยไหลจากการจาม
อืมอืม
จากการที่อยู่ใกล้ฝุ่นที่เราคลุกคลีอยู่
อ่าฮะ
มันหายไป
สงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร
ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ฉันกินยามาเป็น10-20 ปีไม่ดีขึ้น
ก็นั่นจริงค่ะแต่เพราะ บีมมากกว่า
ไม่ถามตัวเองเหรอว่าเอ๊ะเรากินอะไรเข้าไปมีถามไหมฮะ
คือถามตัวเองว่า สิ่งที่เราได้รับรู้จากที่ได้ชมรายการมาแล้วสิ่งที่ ผู้ที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ได้พูดไว้แล้วกับตัวเราก็คือพิสูจน์ว่าอาการเราดีขึ้นนะ
อืม ทุกวันนี้คุณแพรวพันธ์ยังมี น้ำมูกไหลแพ้ฝุ่นอีกไหมฮะ
ก็ขอบอกด้วยความสัตย์จริงว่าไม่เป็นอะไรเลย สุขภาพกลับดีขึ้น
วันละ
2 แคปซูล
2 แคปซูลเหลือแค่2แคปซูลละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกง่ายๆว่าภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับที่สมดุลแล้วก็ รักษามาตรฐานเอาไว้
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณแพรวพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า 1 แคปซูลก่อนนอน 1 แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ 2 แคปซูลก่อนตอนเช้า 2 แคปซูลก่อนนอนแล้ว 7 วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น 6 แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานมากประมาณ 2-3 ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละ40 ซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอบิมเข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณ1
อืม อืม
อาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะ
อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตมันโปนที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะหมอโรงพยาบาล พิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไป3 ธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกดิฉันก็ทานบีมไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นไม่
ข้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
สีอะไรฮะ
สีชมพูกับน้ำมังคุด
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป